ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อยากให้น้องได้กินของดีนะครับเมื่อกี้เฮียเดินไปโรงเกลือมา เห็นพ่อค้ากุ้งยืนขายกุ้งอยู่
สอง
นะเฮียเกิดมาไม่ค่อยได้กินกุ้งตัวใหญ่อย่างนี้เคยกินแต่กุ้งตัวเท่านิ้วโป้ง ตอนนี้อยากให้น้องได้กินกุ้งนะเมื่อกี้เฮียถอดสร้อยนะเอาทองไปขายเรียบร้อยแล้วเพื่อจะซื้อกุ้งให้น้องกินนะ ตอนน้องกินกุ้งนั้นคิดถึงหน้าเฮียด้วยนะโชคดีทุกคนนะครับรถไม่ดีที่ได้ไปขายเฮียทีขายกุ้งใครกินกุ้งมั้งลูกมันเจอพี่ที่รถกุ้งเร็วนับสามสองหนึ่งไปไหนรถไปขายเหรอ ไปขายรถก่อน เฮ้ย นี่นะ น้องเฮียนะดีมากเลยนะเรียกมาทำงานไม่มาสักคนพอเรียกมาเอาของกินเนี่ยดูต่อแถวเด้ ให้ดูเฉยเคยเห็นเปล่า
ยังไปเอารถมาไล่อยู่เลยไม่เหรอไม่มาไวจังล่ะ
ตอนนี้นะฮะเอากุ้งแจกลูกค้าเนี่ย นะทาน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  หลบไปก่อน นะเซลต้องให้เซลล์หลบก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่มาอุดหนุนนะครับขอบคุณมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้จับลูก ขอบคุณนะขอให้ทานให้อร่อยนะครับทานให้อร่อยนะ และแล้วนะครับดูท่าเฮียก่อนนะครับ พ่อค้ากุ้ง นี่พ่อค้ากุ้ง